สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่รู้จักกะทินะคะ จะรู้ว่ากะทิเป็นคนที่เคยมีน้ำหนักถึง 80 กิโลนะคะ แล้วก็สามารถลดมาได้อยู่ที่ 40 ต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายบ้างคุมอาหารบ้างนะคะ แต่ถ้าใครตาม IG กะทิจริงๆจะรู้ว่ากะทิเป็นคนที่ชอบทานอาหารรสจัด ไม่ว่าจะเป็นยำส้มตำมาม่าก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นของชอบแล้วก็มันอร่อยมากๆ แต่แน่นอนของอร่อยนะคะ ทุกคนมันก็มาพร้อมกับโซเดียมที่มันไม่ดีต่อร่างกาย โซเดียมที่มันสูงเกินกว่าร่างกายต้องได้รับนะคะกะทิได้ไปเจอแบรนด์กาแฟแบรนด์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า l i s e Coffee นะคะ ทุกคนเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเจ้าแรกในไทยที่เป็นกาแฟที่สามารถขับโซเดียมได้ค่ะทุกคนกะทิเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานกาแฟนะคะ เพราะว่ามันขม แล้วพอได้ลองแบรนด์นี้นะคะ ปรากฏว่ารสชาติอร่อย ไม่ขมไม่เปรี้ยวนะคะ ทานง่าย คือด้วยเป็นคนที่ไม่ชอบทานเพราะใจสั่น แต่ทานแบรนด์นี้คือใจไม่สั่น เป็นตัวช่วยดีๆเลยนะคะ ที่จะดูแลหุ่นของเราและอีกอย่างช่วยให้ไม่ง่วง และช่วยให้ไม่อ้วนด้วยนะคะ